กับพ่อใหญ่หน่อยสองคน
อุ้ยหนูยังมันเลย ไม่กินเนาะ
หนูเลี้ยง
ผมไม่กินเนี่ย
หนูเลี้ยงหัวอาหาร
เอาใส่ตรงนี้ก็ได้
ปลาละลายในอากาศ
ปลาละลายปลาหมดแล้ว
เอาตัวฉลามแกแล้วนะ อุ้ยกินไม่ได้
เจวะ ฮะ ดีเจเขาเปิดอะไรอ่ะ
ไปรับจ้างล้างรถก็มาได้ เฮ้ยบอกให้ชิมกุ้งชิม
แกขี้เกียจแกะ
ใครแพ้กุ้ง แพ้กุ้งวันนี้ ใครแพ้กุ้ง
ขนาดแกก็ไม่หนุ่ย
หนาขาไม่หนาแพ้เลยนะ
กินหลายเลย
แม่เก่งกินตัว ไหนดูเหรอ
ไป ไปใส่ได้ไหมเราวันนี้
อยู่ อยู่กับใครก็ยายจันนี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่รับไม่นอนไปมันนอน นอนในรถ คุณสามารถเอามันนอนในรถได้ของเรา ไอ้เหี้ยมันนอนได้
ไปขอไข่ตะลงมาหลาย
มีใครอุ้มมันเลย ไปแล้วไปแล้ว อร่อยไหม กุ้งมันเด้งดี
มันหมดตรงเตานี่แหละ
ทันแล้ว
ย่างให้มันไอ้นี่สักหน่อย อุ้ย
ลุงกวดร้านเรียบ
ไม่ใช่มดมันจะเจาะจริงๆมดมัน โอ้อะไรมา อุ้ยพี่ลานี่
หรอ
เห็นไหม หัวมัน อะไรเอาไว้ตรงนี้
โบเลือดออกก็นำลาย
อะไรอะไร
เฮ้ยเขาเลี้ยงอยู่หนุนได้ยี่บ้า
เรื่องนู่น เลี้ยงสักยาอนุเลี้ยงคนละอย่าง เขาเลี้ยงต่างหากเนาะ
ลูกไปเยเล่
เอาไปเทน้องอ่ะไหนเอาอันไหนไปเที่ยวลูก
ลุงนี่ ไปเยเล่ไปมาใจขาดแล้วมึง
คนลายสดไม่ได้กินหรอก
ปลาคือบ่ได้เอาลงจะเหี่ยปลา
มีเลือดเป็นร่างกายเนี่ย ก็เอาปลาลง แต่ช้าง
ปิ้งยังไม่เท่าไรกินกันหมดเลย บุฟเฟ่ต์
จับจุบจับอันนี้